มาเอาบุญบั้งไฟน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ หมู่สิบสองมาแล้วหมู่สิบสองมาแล้วบ้านผู้ดินมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ฝากอะไรเป็นลูกให้หลานเป็นรอยให้ตัวแล้วกันค่ะพี่น้อง มอบความมวลความเงินกับพี่น้องเบิร์ดสมลูกสมคนละกันค่ะ เอาเติมยี่แม่เติม นี่แหละน้องพี่แล้วเพิ่นมาตกจะได้มาควันมีแต่แดดกับฝนตกจะได้มาฝ่ามีแต่แดดกับฝนตกจะได้มาควันกินเราแล้วกลับบ้าน พี่น้องเอ้ยบนบ้านเฮามีเพียหนึ่งก็ซอยลูกซอยหลานเด้ออีแม่เด้อ
นี่คือขบวนบั้งไฟหมู่ สิบสอง บ้านภูดินนะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับน้องลีโอโตเกียวมิวสิคครับผม พร้อมกับแม่คิงโตเกียวมิวสิคครับ และก็สองสาวพยาบาลจากโรงพยาบาลไทยเจริญ มาร่วมสร้างสีสันในวันนี้นะครับกับ
คือน้องลีโอโตเกียวมิวสิกนะครับ
โอ้นี่บ่น้องลีโอโตสดสดบ่นี่
เมนหลังจากน้องลีโอแล้วก็สิเป็นพญาคันคากได้บัดนี้
อีกตัวหนึ่ง
เอออีกตัวหนึ่ง
อุ้ย คือเอามาหลายแถวบ้านนี่ หัวไอ้เพิ่นหลายเนาะ
ขอเสียงกองเชียร์หมู่สิบสองเลยเร็ว ผู้ใดว่าหมู่สิบสองศรีสนาอันดับหนึ่งขอเสียงเลย
โอ้ยผู้นำซุ่มส้นเพิ่นเต็มที่แฮกเด้อมือนี้เด้อ บ่ว่าสิเป็นพ่อผู้ใหญ่สมบัติอาสาดีคุณแม่เอียง โอ้ยมาดามเขียวก็เต็มที่เนาะ เต็มสตรีมเนี่ยพี่ปูอยู่